อาหารตามสั่งหรือก๋วยเตี๋ยว
เครปญี่ปุ่นกับขนมโตเกียววางอยู่ข้างกันตรงเนี้ยเลือกอะไร
โรลลิ่งโพนี่
สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีค่ะโรลลิ่งโพนี่ค่ะ
ครับผมวันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้เรามาทำถ้าคุณต้องเลือก EP 2 ค่ะ
ครับผมโดยครั้งนี้เราจะมาทำในหมวดของ
อาหารค่ะ
อาหาร ของกินต่างๆนะครับถ้าต้องเลือกระหว่าง A กับ B เราจะเลือกอะไรนะฮะ
ค่ะ แต่ก่อนไปชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราก่อนนะคะ
ครับผมแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นถ้าต้องเลือกพร้อมกับเรานะครับก็ทำไปพร้อมกับเราเลยกันนะฮะ
ค่ะ
โอเคพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ 1 2 3
ข้าวขาหมูหรือข้าวมันไก่ เลือก ข้าวมันไก่ แต่จริงๆชอบทั้งสองอย่างอะหรือจะเลือกข้าวขาหมูดีว่า
ข้าวขาหมูครับเพราะว่าข้าวขาหมูมันมีแบบ มีน้ำที่มันเหมือนกับ คลุกคลิกอะ ข้าวมันไก่มันดูแห้งๆ ก็เลยเลือกข้าวขาหมูออกหวานๆนิดนึงด้วย
เลือกข้าวขาหมูได้ไหม
<laughs> เพราะว่า
แบบว่าถ้าเป็นข้าวขาหมูเราชอบแบบที่ราดน้ำมันเยอะๆ มันจะแบบว่าหวานๆเค็มๆ เหมือนกิน แบบพะโล้อะอร่อยดี อาหารตามสั่งหรือก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวค่ะ เพราะว่าชอบกินอะไรที่มันเป็นแบบเส้นๆ แล้วก็มีน้ำซุปร้อนๆ ให้เราซดด้วยค่ะ
อาหารตามสั่ง กินง่ายกว่าก๋วยเตี๋ยวมันต้องแบบมันร้อนอะบางทีมันต้องเป่าต้องอะไรถ้าเลือกเร็วๆง่ายๆก็เลือกกินอาหารตามสั่ง
เอาตามสั่งกินแบบเย็นๆนะ
มันก็ไม่ร้อนเท่าอ่ะพี่ไม่ค่อยชอบกินน้ำซุปเท่าไหร่ถ้าเลือกกินกินแห้งๆดีกว่า ถ้าต้องเลือกระหว่างข้าวผัดกับข้าวสวยข้าวผัดหรือข้าวสวย
ข้าวผัดค่ะ
ข้าวผัดละกัน
เพราะว่ามันอร่อยในตัวเองอยู่แล้ว บางครั้งเราเลือกข้าวสวยมาแล้วถ้าเกิดเรากินกับข้าวที่ไม่อร่อย มันก็จะแบบว่าไม่อร่อยไปเลย แต่ถ้าเรามีข้าวผัดเราก็กินข้าวผัดก็อร่อยแล้วค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีวางสองอย่างเลือกข้าวผัดเพราะว่าเหมือนกับมันมีรสชาติที่มากกว่าไข่เจียวกับไข่ดาวไข่ดาวครับเพราะว่า
ไข่เจียวกับไข่ดาว ไข่ดาวค่ะ
ดูเหมือนว่าไข่ดาวจะไม่อ้วนเท่าไข่เจียวด้วย แล้วก็กินง่ายกว่า
มีความรู้สึกว่าไข่เจียวอ่ะมันแบบว่าเค็ม ไม่ค่อยชอบ ถ้าเรากินไข่ดาวส่วนใหญ่ไข่ดาวมันกินกับอาหารได้หลากหลาย หรือไม่ก็กินใส่ซอสอร่อยดี
ไข่เจียวเค็มเหรอ
อือฮึ มันเค็มแล้วก็อมน้ำมัน เหมือนรู้สึกมีความรู้สึกว่ามันอมน้ำมันมากกว่าไข่ดาวหรือเปล่าไม่รู้ เหมือนแบบว่าถ้าให้เลือกก็ เลือกไข่ดาวดีกว่าค่ะ ส้มตำหรือยำวุ้นเส้นยำวุ้นเส้นค่ะชอบกินยำวุ้นเส้นมากกว่าค่ะ
ยำวุ้นเส้นครับเพราะว่ากินง่ายกว่าแล้วก็ส้มตำส่วนใหญ่ต้องกินกับมีกับข้าวอย่างอื่นเพิ่มอ่ะแต่ยำวุ้นเส้นมันกินจบในตัวได้เลย หมูกระทะกับชาบูชาบูครับเพราะว่าร้านชาบูส่วนใหญ่จะอยู่ห้องแอร์ แล้วก็ หมูกระทะน่าจะอ้วนกว่าด้วยเพราะว่าเหมือนกับมันมันๆเนาะแล้วก็มันก็แบบออกเยิ้มๆนิดนึงแต่ชาบูมันจะแบบต้มอ่ะอืม
ถ้าเป็นแต่ก่อนอาจจะเลือกหมูกระทะนะแต่ทุกวันนี้มีความรู้สึกว่าชาบูอร่อยกว่าแล้วก็แบบว่าปลอดภัยกว่าด้วยบางทีเรากินหมูกระทะมันดำมันอะไรเงี้ยก็อาจจะเกิดการแบบว่าสะสมสารก่อมะเร็งได้ก็เลยเลือกชาบูค่ะ ลูกชิ้นฮอทดอกหรือไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกอีสานคือถ้าเป็นสมัยก่อนอะอุ้ยทำไมชอบมีสมัยก่อนตลอดเลยอะตอนเด็กๆอะชอบกินลูกชิ้นฮอทดอกแดงแต่ว่า ทุกวันนี้ไม่ค่อยได้กินแล้วมันมี ไส้กรอกอีสานเจ้าหนึ่งแถวบ้านที่มันอร่อยมากแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยไส้กรอกมันก็อร่อยเหมือนกันแล้วก็เลยเลือกไส้กรอกค่ะ
ลูกชิ้นฮอทดอกครับเพราะว่ามันได้สองอย่างลูกชิ้นกับฮอทดอก
มัวและไม่ใช่หมายถึงฮอทดอกแดง
ก็ในลูกชิ้นกับฮอทดอกแดงไง
หมายถึงฮอทดอกแดงอันเดียวมันคือลูกชิ้น
ไม่ใช่ ผสมสองอย่างเลยกับไส้กรอกอีสานนะ
จริงเหรอ
เออ
โกง
คือไส้กรอกอีสานมันก็อร่อยอ่ะแต่ว่ามันดูอิ่มไปอ่ะบางทีเราอยากกินเล่นๆเฉยๆเลย คือไม่ค่อยชอบกินให้มันอิ่มไปเลยอะถ้าเกิดกินของขบเคี้ยวอ่ะ
มันไม่ใช่ของขบเคี้ยวมันเป็นของว่าง
นั่นแหละมันควรจะเป็นแบบกินเล่นๆอ่ะแต่ไส้กรอกอีสานมันดูกินแล้วมันอิ่มอ่ะ อืม ซูชิปลาดิบกับไก่ทอดเกาหลี ซูชิปลาดิบ เพราะว่าชอบกินอาหารญี่ปุ่นมากกว่าอาหารเกาหลีด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็ถ้าเลือกได้ก็เลือกซูชิแล้วก็ดูไม่อ้วนเท่าไหร่ด้วยดูสุขภาพกว่า
ซูชิปลาดิบค่ะเพราะว่ามันไม่เลี่ยนแล้วก็แบบว่ารู้สึกว่าดีต่อสุขภาพมากกว่าไก่ทอดเกาหลีบางทีกินไปเยอะก็เลี่ยนค่ะ ขนมจีบหรือซาลาเปา ซาลาเปาค่ะเพราะว่าทุกวันนี้ซาลาเปามีให้เลือกกินหลายไส้มากเลยไม่ว่าจะเป็นไส้หมูสับไส้ครีมไส้เผือกไส้อะไรเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
ขนมจีบครับ เพราะว่ามัน ได้รสชาติที่ดีกว่าเขาเรียกว่าอะไรมันอร่อยเราชอบ สไตล์มีความเค็มมีความมีไส้มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ซาลาเปามันดูแบบ มันมีแป้งอะไรอย่างงี้ก็รู้สึกว่ามันมีแป้งมากกว่า ระหว่างกินข้าวให้เลือกระหว่างน้ำเปล่ากับน้ำอัดลม เลือกน้ำเปล่าครับ เพราะว่า มันดูแบบ ได้รสชาติของอาหารปกติถ้ากินโค้กมันจะเพิ่มรสชาติไปอีกแบบหนึ่งแต่คือน้ำเปล่ามันก็ เหมือนแค่ตัดเลี่ยนตัดอะไรได้
ถ้าตอบแบบ healthy ก็จะตอบว่าน้ำเปล่าเพราะว่ามันดีต่อสุขภาพแต่เอาความเป็นจริงแล้วชอบ ดื่มน้ำอัดลมมากกว่ามันซ่าๆอร่อยดี ชานมหรือกาแฟถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คงเลือกชานมนะแต่ว่าทุกวันนี้มีความรู้สึกว่า กาแฟดีกว่ากินแล้วรู้สึกแบบตื่นอะ ไม่ง่วงนอนเวลาทำงาน
เลือกกาแฟครับช่วงนี้ติดกินกาแฟมากกินกันทุกวันเลยแต่ชานม ถ้ากินก็กินแค่บางจังหวะบาง ช่วงที่อยากกินเฉยๆอะแต่กาแฟนี่มันกินได้ทุกวัน ผลไม้กับขนมขบเคี้ยว เลือกขนมขบเคี้ยวครับ อย่างเช่นพวกถั่วพวกอะไรจะชอบกินมาก ผลไม้มันก็บางทีมันมีเม็ดมันมีอะไรเนาะเราต้องแกะด้วยบางที ยุ่งยากกว่าชอบกินอะไรที่แบบหยิบกินได้เลยง่าย
ถ้าเอาตามหลักความเป็นจริงก็จะเลือกขนมขบเคี้ยวแต่จริงๆแล้วควรเลือกผลไม้นะคะมีประโยชน์กว่า
ๆสรุปเลือกอะไร
<laughs>
ที่ต้องกิน
ถ้าต้องกิน ถ้าเป็นผลไม้เหรอกับขนมขบเคี้ยวเหรอ
วางอยู่ข้างกันตรงเนี้ยเลือกอะไร
ตอนนี้อยากกินส้มอ่ะ ขนมปังมีขอบหรือไม่มีขอบ
เลือกมีขอบครับ
ไม่มีขอบค่ะเพราะมีความรู้สึกว่าขอบขนมปังมันไม่ค่อยอร่อย
ถ้าขนมปังปิ้งมีขอบน่าจะอร่อยกว่า ลูกอมกับหมากฝรั่ง เลือกหมากฝรั่งครับเพราะว่าลูกอมมันดูมีแบบเหมือนอมของหวานๆเฉยๆอะแต่หมากฝรั่งมันดูเหมือนได้เคี้ยวได้ มันได้แบบการขบเคี้ยวมันก็จะดูแบบ
แต่มันต้องคายทิ้งนะมันต้องมีที่คายทิ้งนะ
มันอะไร ใช่มันก็ค่อยหาที่คายได้แล้วอมไว้ในปากก่อนก็ได้
อี ลูกอมค่ะเพราะว่าหมากฝรั่งขี้เกียจเคี้ยวเคี้ยวไปนานๆแล้วเมื่อยค่ะ
เมื่อยค่ะ
ไอศครีมหรือบิงซูไอศครีมค่ะเพราะว่ามันแบบว่ารสชาติมันอร่อยในตัวเองอยู่แล้วแต่บิงซูมันเป็นเกล็ดน้ำแข็งจืดๆที่เราต้องเอานมข้นมาราดอีกทีรู้สึกมันวุ่นวาย แล้วก็ชอบความเป็นไอติมมากกว่าค่ะ
ไอศครีม lover ครับผม ทุเรียนกับมะพร้าว มะพร้าวครับ
มะพร้าวค่ะเพราะว่ามะพร้าวมันได้ทั้งกินน้ำแล้วก็กินเนื้อด้วยทุเรียนแบบก็อร่อยแต่ว่าบางทีก็แบบ มันเหม็นคนอื่นอะไรเงี้ยก็เลยเลือกมะพร้าวดีกว่า
มะพร้าวกินง่ายกว่าชอบกินง่ายแต่มะพร้าวบางทีมันต้องแกะขอบอะเนาะ
มันต้องเอาช้อนตักเข้าไปกินเนื้อมันด้วยนะ
ใช่ใช่ไอ้ส่วนนั้นน่ะยากแต่คือถ้าเป็นไปได้เราก็จะกินแต่น้ำอย่างเดียว
อืม
เครปญี่ปุ่นกับขนมโตเกียว โอ้อันนี้ยาก ชอบทั้งสองอย่างก็พอกัน
เครปญี่ปุ่นค่ะเพราะว่ามีไส้ให้เลือกหลากหลายกว่า
ถ้าเกิดเลือกกินง่ายก็ต้องเป็นขนมโตเกียว เลือกขนมโตเกียวแล้วกัน
ง่ายไงอ่ะ
ก็กึบได้เลยไก่ญี่ปุ่นมันต้องแบบอย่างเงี้ยเงี้ยแล้วก็ต้องค่อยเปิดออกกินอะไรเงี้ยมันจะ
อืม
แล้วบางทีมันอิ่มก่อนแต่โตเกียวมันเลือกชิ้นเล็กๆกินเข้าไปเรื่อยๆ KFC หรือ McDonald's เห็นเราตอบมาว่าแบบชอบกินอะไรง่ายๆนะแต่จริงๆเราชอบกินไก่ KFC มากกว่า
เลือกยาก
ทำไม
ถ้าหิวเบอร์เกอร์ก็จะไปกินแม็กแต่ถ้าอยากกินไก่ก็จะไปกิน KFC ค่ะ
ถ้าเกิดมีสองร้านติดกันให้เข้าร้านหนึ่ง
KFC ค่ะ
พูดถึงซอสทั้ง KFC และแม็กก็อร่อยคนละแบบเนาะ
คือถ้าไปกินแม็กเด็ดๆเลยคือเฟรนช์ฟรายแต่ KFC คือมีทุกอย่างจบในที่เดียว อย่างเช่นไก่ เบอร์เกอร์
<laughs> เจ้าไม่ตอบของเจ้า
แล้วก็เฟรนช์ฟราย
<laughs>
เอาช่วยตอบไม่ได้เหรออ่ะโอเคโอเคอ่ะว่าไงต่อนะ
ไม่คือเนื่องจากเราชอบกินไก่ KFC ด้วยส่วนหนึ่ง
อืม
แต่แม็ก เบอร์เกอร์แม็กเรากลับไม่ได้ชอบมากเท่าไหร่แต่ก็กินได้ทั้งคู่นะแต่เราชอบซอสไก่ของมัน เออแต่ถ้าเลือกก็เลือก
สรุปเลือก
KFC
โอเค
Dairy Queen กับ Swensen's เลือก Dairy Queen ครับเพราะว่ามันสามารถเดินไปกินไปได้ มันแบบ คือมันเหมือนกับว่า Swensen's มันดูอ้วนกว่าด้วยอ่ะแล้วก็ราคาก็แพงกว่า
Dairy Queen ค่ะเพราะว่าแบบ ซื้อถือกินสะดวกกว่าแล้วก็สเวนเซ่นบางทีแบบว่า บางเมนูมันค่อนข้างหวานจนเกินไปค่ะ กินที่ร้านหรือสั่ง Delivery สั่ง Delivery มากินที่บ้านสะดวกกว่าเพราะว่าบางทีขี้เกียจแบบแต่งตัวแต่งหน้าออกไปกินข้าวข้างนอกก็สั่งมากินที่บ้านค่ะ
ถ้าปกติอาจจะสั่ง Delivery มากินบ่อยแต่ถ้าให้เลือกอยากเลือกกินที่ร้านเพราะว่า มันจะได้แบบเห็นบรรยากาศเหมือนอะไรอย่างนี้เพราะว่าบางทีเราสั่ง Delivery มามันก็ใส่กล่องในสภาพที่มันดูไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่อ่ะถ้าเกิดเลือกกินข้าวกล่องอ่ะมันก็คือส่วนของข้าวกล่องเนาะแต่ถ้าให้เลือกระหว่างนั่งกินกับไปร้านเรารู้สึกว่าไปร้านมันจะดูแบบ เออเขาจัดจานยังไงช้อนส้อมอะไรเป็นยังไงเห็นคนเห็นอะไร มันน่าจะได้อะไรมากกว่า ก็เลยเลือก กินที่ร้านครับผม
คนละค่ะ
โอเคครับก็เรียกว่าทำกันเสร็จมาเรียบร้อยแล้ว ทั้งหมด 20 ข้อนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราได้เรียกว่ารวบรวมคำตอบมาแล้ว คือได้ทั้งหมด 11 เต็ม 20 คือ
ก็คือพวกเราชอบสิ่งที่เหมือนกัน
ทำ
11 ข้อ แล้วก็ไม่เหมือนกันอีก 9 ข้อนั่นเองค่ะ
ครับเรียกว่าเกินครึ่งมา1เองนะฮะเรียกว่า
1 คะแนน
ไม่ค่อยเหมือนกัน เรียกว่าเหมือนกันไหมครึ่งหนึ่งเหมือนกันครึ่งหนึ่งอ่ะเออ
ซะทีเดียว ก็เหมือนกันครึ่งหนึ่งก็มีส่วนที่ชอบเหมือนกันและชอบไม่เหมือนกัน ซึ่งมันก็แบบแฟร์ๆกันได้เนาะ
อืม
ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น
แล้วทุกคนนะครับมีความ
ชอบอะไรบ้างแล้วเพื่อนๆเลือกอะไรกันบ้างคะไหนก็
ตรงกับเราบ้างไหม
ใช่ลองพิมพ์มาบอกกันดูนะคะ ว่าชอบเหมือนพวกเราหรือเปล่าค่ะ
ครับผมเรามีคลิปก่อนหน้าเป็นถ้าต้องเลือก EP 1นะฮะก็สามารถดูย้อนหลังได้เลยนะครับ
สามารถไปลองเล่นไปลองเลือกกันได้ค่ะ
ครับผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝาก
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ